Hello, good afternoon. My name is Teacher สุกัญญาศรีสว่างนะคะ วันนี้ก่อนที่เราจะมาทำแบบฝึกหัดกันนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มเรียนกันได้เลยค่ะ Banana B A N A N A Cake C A K E Hamburger H A M B U R G E R Hamburger Apple A P P L E Apple Milk M I L K Milk S A L A D Salad. Hello, good afternoon student. วันนี้นะคะวิชาภาษาอังกฤษนะคะ คุณครูจะสอนนักเรียนในหน้าที่ ห้าสิบเก้า ค่ะ จากที่เรานะคะได้เรียนรู้คำศัพท์ไปหมดแล้วนะคะ วันนี้นะคะ จะเป็นในการที่ให้นักเรียนนะคะ ดูนะคะ แล้วก็ตอบคำถามให้ตรงนะคะ ในโจทย์นะคะบอกว่า look and write the answer นะคะ ก็คือให้นักเรียนนะคะมองภาพนะคะ แล้วก็เขียนคำตอบนะคะ อย่างเช่นในภาพนะคะเขาบอกว่าดูในข้อที่หนึ่งนะคะ Do you like apple? เขาบอกว่าคุณชอบแอปเปิลใช่ไหม ใช่ไหมคะ เพราะว่ามีการกากบาทนี่กากบาทแฮมเบอร์เกอร์แสดงว่าฉันไม่ชอบ แสดงว่าฉันชอบอันนี้ถูกไหมคะ อ่าถูกเขาเลยตอบ yes แต่ถ้าข้อสอง Do you like banana? ชอบไม่ชอบ คุณชอบอะไร คุณชอบอะไร banana แต่ว่าเขากากบาท banana แสดงว่านักเรียนต้องตอบว่าอะไร อ่า ต้องกากบาทเค้กนะคะ แล้วก็ต้องตอบ อ่า ไอ้ banana เนี่ยห้ามกา นะคะ ใช่ไหม เราก็ต้องตอบว่าอะไร อันนี้เขากาผิดมาต้องตอบว่า no ถูกไหมคะ อ่า พอข้อที่สอง Do you like salad? อ่าเขากาสลัดมาอีกแล้ว แต่เราอ่ะชอบ เพราะฉะนั้น ข้อนี้ก็ต้อง no พอข้อที่สี่ Do you like hamburger? อ่า อันนี้เขาไม่กา hamburger แสดงว่าตอบอะไร อ่า ตอบเองเลย พอข้อที่ห้า Do you like milk? อ้าว milk Do you like milk? นักเรียนคิดว่า ข้อนี้ควรตอบว่าอะไรคะเขากาแอปเปิลมา แต่เราชอบ milk ถูกไหมถูกต้อง เพราะฉะนั้นให้ตอบ yes อ่า ทั้งหมดนะคะ มี ห้า ข้อ ก็เฉลยไปแล้ว สาม ข้อนะคะ นักเรียนทำเองนะคะ สอง ข้อ ขอบคุณค่ะ